สำหรับเครื่องมือตัวต่อไปที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Radial Filter ครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีแนวทางการใช้งานที่คล้ายกับเครื่องมือ Graduated Filter เลยนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยก็คือรูปทรงของ Effect นะครับของเครื่องมือ Radial Filter เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของทรงกลม ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็ทำได้ง่ายๆ โดยการคลิกเลือกเครื่องมือ Radial Filter นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกแล้วก็ drag mouse ไปบริเวณที่เราต้องการปรับแต่ง ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผลของเครื่องมือเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นบริเวณไหนของภาพ เพราะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้ผลของการปรับค่านะครับเกิดขึ้นภายในทรงกลม หรือให้อยู่รอบนอกนะครับ วิธีที่เราจะรู้ได้ก็คือทดลองปรับค่าครับ ผมจะลดค่า exposure ลงนะครับ เราก็จะเห็นว่าผลของ Effect นะครับเกิดขึ้นที่รอบนอกนะครับของรูปทรงที่เราสร้างขึ้นเอาไว้นะครับ เราก็ ทดลองปรับค่าดูครับ อย่างภาพนี้ก็คือผมต้องการที่จะปรับให้รอบนอกของตัวแบบนะครับมืดลงนะครับ เพื่อที่จะขับเน้นนะครับให้ตัวแบบเนี่ยครับดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากำหนดค่าไปเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับถ้าหากว่าเราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอกับ option ที่ชื่อว่า Feather นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับเพื่อกระจายให้ขอบของเอฟเฟกต์นะครับมีความฟุ้งและก็นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ หรือถ้าหากว่าเราลดค่าลงนะครับ จะทำให้ขอบของเอฟเฟกต์นะครับเป็น ขอบที่เห็นชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ กำหนดค่านะครับให้เหมาะสมได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกปุ่ม Done ในกรณีที่เราต้องการใช้งานเครื่องมือ Radial Filter นะครับ โดยให้ Effect อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือเวลาที่เราปรับแต่งค่าเนี่ยให้ค่าการทำงานนะครับ เกิดขึ้นภายในรูปทรงของทรงกลมอันนั้นนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้ใช้เครื่องมือ Radial Filter นะครับ คลิกแล้วก็ drag mouse ก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ Checkbox Invert เมื่อเรามีการปรับปรุงค่านะครับ ผลของ Effect นะครับ ก็จะเกิดขึ้นภายในรูปทรงนั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้ ผลของการใช้งานเครื่องมือนะครับ เกิดขึ้นภายในขอบเขตที่ เฉพาะเจาะจงมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับแต่งขอบเขตของเครื่องมือ Radial Filter กันในคลิปต่อไปครับ